เอาถ่ายรูปหน่อย
โอ้มันเหลือเลย
เอา ปลา
นะลงมาละ
ไปขอให้ไป แผ่พันธุ์ขยายพันธุ์หลายๆเด้อ นี่เราจะเข้า วัดฉลองเขาก็จะ มี
Köpa blommor här eller?
อ๋อเขาก็จะมีแบบว่าปล่อยปลาซื้อปลาไปปล่อย
Får vi gå tillbaka annars.
Vi ska köpa fisk ไปซื้อปลาไปปล่อย ซื้อดอกไม้ เอาปลาไปปล่อยนี่วัดฉลอง เราจะไปวัดฉลองไปปล่อยปลากันนะจ้าไปปล่อย โอ้ยหน้าที่การงานไหลลื่นนี่ปลาไหล
อาหาร
ปลาไหลนี่แหละไม่ค่อยได้กิน
อาหารถุงเท่าไหร่ครับอาหาร อาหารถุงเท่าไหร่ครับผม
มี20 50 100จ้ะ
เอาปลาไหลถุงหนึ่งจ้ะ โอ้ยอันนี้มันตายแล้วนี่ มันจะตายไหมตายนะ
เนี่ยเอาอาหารเอาอาหาร
นี่ อันนี้ถุง80เหรอคะ
2 ตัว80จ้ะ
อืม
ไปด้วยกันหรือเปล่า
เอาอาหารปลาด้วย
ไปด้วยกัน
นี่ไปซื้อปลาไปปล่อยสังฆทาน
คิดแยกไง
มีสังฆทานนู่นนี่นั่น เอาถุงละ20นะ อันนี้วัดฉลองนะคะ
จีน
เดี๋ยวเราจะ
จีนญี่ปุ่น
ไปปล่อยปลาก่อนแล้วเราค่อยมาไหว้พระ
Fint.
Jättefint.
Vi går och titta.
อืม
จีนญี่ปุ่นก็มาหลาย ฝรั่งก็สวย ฝรั่งฝรั่ง
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลาก่อนแล้วค่อยมาไหว้พระนะคนเยอะๆคนเยอะเลยวันนี้ ไปพระจัดเตียไปปล่อย รถ โอ้ยเห็นคนอยู่กับสีอันขี่อันสวนมาเนาะกูละเงือไปมา รถ เออนี่สวย สวยสวย
ไหนอ่ะ
นั่งคนเดียวเด้อบัดที่เนี่ย เอาใครนั่งคนเดียวเด้อบัดที่เนี่ยใส่เดียวเลย เข้าไปปล่อยปลาก่อนไปไปไป
อ่ะพอ
จะลงไปปล่อยปลาตรงนี้ นี่ลงไป โอ้ยอยากพักกระถินไหม อุ้ยยอดผักกระถิน ฮะ ได้ we can go ฮะ <laughs> ยอดผักกระถินเป็นตะเก็บไปกินกับตำบักหุ่งเท่านี้แม่เบิ่งนะ
เก็บอยู่นั่นเดี๋ยวให้เก็บนั่น
อุ้ยสอนยอดผักกระถินสอนยังบ่สอนสอนยอดผักกระถินนี่ไง กินกับหอยนางรมเนาะสิไปปล่อยป่า เอออันดัส เอาพามาตั้งไว้อยู่ต้นไม้ให้สวย เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้น ย้ายที่จ้ะ ดูนก ย้ายที่ไปปล่อยฝั่งนู้น นี่ท่าน้ำนี่ เอาใส่กระดาษจมม้น เอาสิจมม้นก่อนค่ะ
พอเราปล่อยแล้ววัน
แว่นแต่แว่นแต่แว่นแต่พอแล้ว
ကိုင်လို့ရတယ် လွတ်ပေးလိုက်ပါ
မတော့နိုင်တော့ဘူးလား
ได้อ่ะพี่ขาว
ไก่ข้าว
เอาไทยเอาไทย
โอ้มันเลยอ่ะ
ไปขอให้ไป แผ่พันธุ์ขยายพันธุ์ขยายเด้อ โอ้ย โอ้ยปลาให้อาหารสัตว์
ถ่าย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 ได้
โอ้ยปลาดุกปลาดุกมันจะตายแล้วว่ะ ให้เอาให้มันลงโอ้ยมันบาดเจ็บ มันบาดเจ็บดูดิ โอ้ย โอ้ย มันบาดเจ็บอ่ะพ่อ
ปลาเนี่ย ปลาเนี่ย
โอ้ยปลามีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ยปลายังพอปลาขาวบ่
เพี้ยน
โอ้ยปลาดุก
ปลาเพี้ยนยัง
ปลาตะเพียน เขาล่ะ
ได้ มา
อ่ะ
ใส่ปลาเล็กลงไปเดี๋ยวปลาใหญ่
โอ้พ่อหลังดิ
สาธุ อ๋อหมวกอ๋อโอเค โอเค สวยงามมากข้างใน
There's not something inside. No, nothing inside.
กูล
Huh?
กูล
Good.
อืม ก็ได้ มีรูปสวยงามรูป ศิลปะฝาผนัง โอ้นี่เลยจ้า สวยงาม อืม พระบรมสารีริกธาตุ กระดูกพระพุทธเจ้านี่นี่นี่ นี่กระดูกพระพุทธเจ้า โอ้ยเหนื่อย คำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ
เขาต้อง
อาหังปูเชมิทุรัตโตอาหังปูเชมิทา ตุโยอาหังปูเชมิสัพพโส
ใช่ไหม
สาธุ เอาเงินใส่เอาเงินใส่เอาเงินหยอดใส่ทำบุญ ชุบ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  ยังลงไป วิววัดฉลอง นี่ เอาหันมาหันมา เปิ้นสิได้ถ่าย เขาจุดประทัด นี่รอเขาจุดละจุดละ ร้อนจัด แวะกินน้ำมะพร้าวนะจ๊ะ
นี่ค่ะ 380
อันนี้ อ๋อ โอเค
แบบ
อะไร 380 อันนี้ 60 อันนี้ 120 อันนั้นเท่าไหร่
อันนี้ก็ 60
อ๋อ 60
40
60 40 เป็น 100 100 กับ 120 เป็น 220 220
เดี๋ยวนะ บวกใหม่ก็ได้ แล้วทอนตังค์ก่อน
กินดูดอันนี้ก่อนค่อยขูด